โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกม Infestation The New Sea หรือ WarZ Serve New Sea นั่นเอง วันนี้ก็กลับมาหลังจากหายจากการทำอย่างนี้มานานทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการเปิดกล่องนะครับทุกคน ซึ่งกล่องเนี่ยก็เป็นซีรีส์แบบว่าใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับผมที่ผมบอกไปที่ไปแล้วว่า มันมาพร้อมกับแมตช์ Battle Royale ของไวกิ้งทุกคน เพราะว่ากล่องเนี้นะครับ มันคือกล่องไวกิ้ง 2022 นะทุกคน ถ้าภาษาอังกฤษก็ 2022 นี่ยัดแม่โกยเตอร์นิดนึงก็จะมาเปิดทั้งหมด 50 กล่องให้ดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไง พอเราคลิปนี้คือชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตาม ใครอยากเล่น New Z ก็อย่างที่บอกไปทุกครั้งทุกคลิปว่ามันเป็นเกมฟรีโหลดและสมัครได้ฟรีใน Steam นะทุกคน ตามนี้นะฮะทุกคน เราก็เลือกดีกว่าก็ เปิดให้คุ้มนะ ผมไม่ขออะไรจริงๆ เปิดมายังไม่เคยได้มาก่อนเลยชุด Heavy เปิดมาตลอดทุกคลิปทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมไม่เคยได้ Heavy มาก่อน เคยได้แต่ Heavy เซตฟรีอ่ะมันไม่โหดมันไม่เท่อะไม่ใช่ไม่โหด มันไม่เท่ครับทุกคนนะแต่ของเติมอ่ะไม่เคยได้เลย พออะไรวันนี้ไม่ขอเลยมาก Heavy เท่านั้น Heavy เท่านั้นเพราะเกาะกอริลล่าเคยได้แบบติดปีกมาแล้ว แล้วก็ไอ เกาะเหลืองก็เคยได้แบบติดปีกมาแล้วนะครับ ถามว่าผมเอาเกาะ Heavy ไปทำไมเพราะว่า Heavy เนี่ยผมเอามาผมก็ไม่เล่นอยู่แล้ว <laughs> พกไว้ให้มันเท่หน่อยทุกคนเอาได้หมดวอลไม่ยังดีทุกคนมาทุกคนลุยครับ คลิปนี้ก็จะเปิดแบบปกติผมบางทีก็ไปเปิดนี่25กล่อง แล้วก็ไปเปิดหน้าเซิร์ฟ25กล่อง แต่รอบนี้ผมจะมาเร็วไปเลยแบบเปิดแบบสุ่มแบบมั่วๆแล้วก็แบบเร็วๆทุกคนไปเลยเร็วไม่พอเนี่ยอะเดี๋ยวหาว่าเร็วไม่พอ VS มาก็บอกแรกไม่ใช่เวท ไม่ใช่เวทแท้ด้วยเวทคอมแพคนะครับทุกคนไปต่อ เปิดสุ่มอุ้ย ไอ้ปืนนี้มีในโดดร่มอยู่โอเคได้ใช้นะครับเพราะไม่เคยมีลายนี้มาก่อนในปืนนี้ไม่เคยมีลายมาก่อนปั๊บ VS บอมอีกแล้วไอสัตว์มาเปิดสุ่ม มวก สัว นี่ KT ซองเคลเทคนะครับไปต่อ นี่แม่งเอ้ยซ้ำอย่างเดียวเลยเอ้ยขวานมาทุกคนสวย ต่อไปเป็น PKM ปืนนี้ไม่ได้ใช้ในโหมดจริงแต่ก็ไม่ใช้ใน Battle Royale แต่มีในโหมดซ้อม ปืนตะปูเดียวกันสวยอยู่ต่อไป UZI อันนี้ก็น่าจะได้ใช้อยู่ทุกคนมีอยู่ไม่อยู่ต่อไปก็ เปิดสุ่มไปมั่วๆเลยครับกระเป๋าสวยก็กระเป๋าก็สะสมไปแล้วเพราะว่ากระเป๋าเราไม่ค่อยมี skin นะครับปั๊บ ขวานอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่าอะไรว้าวๆหรือแพงๆมายังไม่มาเลยนะครับทุกคน มีแต่กำกับตอนนี้คือถูกๆนั่นแหละ เอ้ยมาแล้วทุกคน Heavy เอ้ย ผมปลดล็อกแล้วทุกคน ครั้งแรกที่ผมเคยเปิดได้เกาะ heavy ย้ำว่าครั้งแรกเลยที่ไม่ใช่ skin ฟรีหรือ skin กากๆอะ ครั้งแรก ไอ้เหี้ยมาในซีรีส์ใหม่ซีรีส์ไวกิ้งด้วยก็ถามว่าสวยไหมก็สวยทุกคนโอ้โห เอาว่าผมปลดล็อกละเดี๋ยวไปเชื่อให้ดูเลยว่าผมไม่เคยได้ heavy สวยๆกับเขาเลยไอ้สัตว์ วันนี้ดวงกูมารวย เนี่ยมีแต่ลายนั่นอะลายนี้มันสวยไปแล้วลายฟรีนะเอาทุกคน ยังไม่ได้กดใช้กดเลื่อนเลยเลื่อน นี่ เพิ่งเคยได้จริงๆแล้วมาแล้วไง เอาละวันนี้ไม่จบไปง่ายทุกคนวันนี้ผมว่าผมไม่จบไปง่ายดวงมาละต่อไปเป้าหมายผมอีกอย่างหนึ่งคือไม่เคยได้เกาะ heavy แบบขั้นสุดอะ heavy ติดปีกกันทุกคนนะครับไปครับ ผมเปิดแบบผมไม่ต้อง step ต่อแต่เปิดอย่างเร็วกว่าเดิมเลยเพราะว่าเราได้ของดีมาละเราปลดล็อกแล้วมันไม่เคยได้ heavy มาก่อน ไอ้เหี้ย มาแล้ว heavy มาดิ เปิดสุ่มเหมือนเดิมครับสุ่ม สัวคูเกลอร์อันนี้ก็ได้ใช้อยู่แน่นอนใช้ได้หมดแล้วเทนเรียนเจอบ่อยนะเจอบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยเก็บไอ้เหี้ยของกากไอ้สัตว์ มันดีระยะไกลส่วนระยะไกลก็มันก็ดีอะถ้าเจอคนเดียวอะถ้าเจอลุมก็ไม่ไหวครับ เนียวกันอีกแล้วโอ้โหตอนนี้คือ ของว้าวๆมีแค่อันเดียวจริงๆนะครับคือ heavy แล้วมาคือแบบราคาแบบว้าวจัดๆเลยนะครับของดีเลยคือแบบข้ามขั้นเลย นี่ที่บอกไปว่าผมไม่เคยได้มาก่อนด้วย ต่อไปคงเป็นพวก custom ติดปงติดปีกกันทุกคนแต่ผมไม่ดูนะว่าซีรีส์เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะดีๆ เดี๋ยวค่อยไปดูเราเปิดแบบค่อยไปดูข้างนอกทีเดียวนะครับ มา หมวกโอเคอันนี้ไม่เคยได้ MI สวยได้ใช้ อะไรอีก พก โอ้โหพกแต่ผมไม่เคยได้ก็จริงแต่ก็มันก็ไม่ใช่ของดีอะ MI โอ้โหแม่งมารัวๆแม่งมาทั้งขวานสั้นขวานยาวมาอย่างหลายอันด้วยคือมาซ้ำบ่อยมากครับทุกคนขวานน่ะ เกินไปเป้า เกาะมาแล้วครับผมมาแล้วคอสตอมเกล่าถือว่ามันก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่เคยได้ของซีรีส์นี้ทุกคน เฮ้ยเวียจริงมาแล้วครับผมเวียจริงอันนี้ก็พอได้ว้าวอยู่เวียจริงนี่พอได้ว้าวพอได้ว้าว เหลืออีก2กล่องสุดท้ายถ้าไม่ขอมากไปนะก็ขอมากกันเลยขอมากขอเกาะ custom ไม่ใช่ custom custom ขอ custom กอริลล่าติดปีกไม่ก็เกาะ heavy ติดปีกนะครับทุกคนไป โอ้โห กล่องท้าย โอเคไม่เป็นไรพอใจละเพราะว่าเราได้ heavy มาแล้วทุกคนแต่ที่สำคัญคือผมยังไม่รู้เลยว่ามันมี custom กอริลล่ากับ heavy ติดปีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงมาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดใช้ skin ก่อนนะครับทุกคนว่าผมเนี่ยแบบ ได้อะไรมาบ้างเพิ่มเติมของใหม่อย่างแรกเลยคือเวทนะครับก็เดี๋ยวมาดูความสวยงามแต่เวทผมมีเวทโซลาร์เซลล์อยู่แล้วผมคงไม่ใช้หรอกเอางี้ดีกว่าผมเปิดไปดีกว่าอันที่ผมคิดว่าผมมีอยู่แล้วก็ไม่ใช้นะที่คิดว่ามีสวยกว่าอยู่แล้วแต่ซีรีส์นี้สีมันสีจี๊ดจ๊าดโดนใจผมเป็นคนชอบสีสดนะฮะเกาะอันนี้ถือว่า สดพอใช้ได้ทุกคนไม่พอใช้ได้คือใช้ได้เลยอะ ใช้แทนเลยดีกว่าเอางี้ทุกคน ใช้แทนเลยดีกว่ามา ไปนึง มา นี่ผมมีเยอะอยู่แต่ผมว่าตอนเนี้ยที่ผมมองว่าเท่นะก็อันนี้ก็ยังเท่อยู่อันนี้ก็เท่อยู่แต่ผมว่าอันนี้มันของใหม่เราเอาไปแอคก่อนของใหม่นี่ไงทุกคนยังไม่ได้ใส่เลยนี่ไงทุกคนต่อไปเป็นลูกซองลูกซอง มีประมาณ6ในคลังผมเคยเก็บประมาณลูกซองแค่นี้ไม่น่าจะเคยเก็บนะครับทุกคนแต่นี่มีเด็กเอาไว้เลย KT ต่อไปจะเป็นปืนหมวก หมวกผมคิดว่าผมมีหมวกที่สวยกว่าอยู่แล้วนะหมวกอะ มีหมวกที่สวยกว่านี้อยู่แล้วนะครับ หรือเปล่าอ่ะดูก่อนต้องดูมุมนี้ อันนี้ก็อุ้ยนาฬิกาปลุกตกใจเฮีย จริงๆหมวกที่ผมชอบนะที่ผมมองก็สวยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้ก็สวยแต่อันนี้มันมาใหม่เอาไปแอค ไม่ได้มีอะไรหรอกเอาไปแอคเฮีย แค่นั้นแหละแอค หมวกใช้ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้ของไทยและสต็อกไว้ VS Compact VS Bomb VS Bomb นี่ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมี skin เลยป่ะเนี่ยใช้เลย ไม่มีเลยนี่หว่าสวยดิอันนี้ได้เจอในโดดร่มนะครับเจอบ่อยด้วยครับเจอบ่อยด้วยกระเป๋าอันนี้ เฮ้ยไม่เคยมี skin เลยเหรอเปล่าเนี้ย ไม่เคยมีด้วยทุกคนเดี๋ยวค่อยใส่แต่ตอนนี้ผมกลัวใส่แล้วมันช่องมันลดมาช่องมันได้กี่ช่องอะ60ช่อง อันนี้68 1 2 3น่าจะใส่ได้อยู่ของไม่ตกของไม่ตก นี่ใส่ให้ชมกันเลยครับทุกคนมาดิต่อไปเป็นปืนนี้ SR2 ไม่เคยมี skin ปืนนี้เพราะมันไม่เคยทำมาก่อนแหละ หรือเพราะทำมาแต่ผมไม่เคยเปิดซีรีส์ที่มันมี เอางี้กูเคยเก็บหรือเปล่าแต่ปืนนี้มีในโดดร่มนะครับมี โอเคแต่ก็คือได้มาแล้วถือว่าได้มาแล้วต่อไปจะเป็น FN อันนี้มีในโหมดโดดร่มนะครับโหมดวอร์มโหมดวอร์มโหมดวอร์ม เอามาแอกนี่รู้สึกว่าผมไม่เคยมี skin ป่ะ แล้วกูไม่เคยเก็บด้วยแม่งเอ้ย เก็บอยู่ ใครบอกไม่เก็บล่ะ มาแล้วไง นี่ โอเทจัดจัด ต่อไปก็จะเป็น คูเกอร์นะครับผมอาจารย์เกอร์หรือที่คนเขาเรียกกันว่าเวียดข่าวนะครับผมเวียดข่าวของอาจารย์นนท์ยูไดนะฮะ ถามว่าผมเคยเก็บไหมไม่เช่นเคยแต่โดดร่มมีเยอะนะครับนี่เก็บอยู่กระบอกหนึ่งเซตเลยครับเซตหย่อเลยครับเซตหย่อซีพอสุดต่อ2ห่อใส่ไข่มาแล้วครับใส่ไข่ เท่เกินเฮีย ต่อไปก็จะเป็น skin ของอะไรเอ่ย IMI ผมเปิดดูทีเดียวดีกว่า IMI นะIMI ขวานขวานขวาน ขวานสั้นขวานยาวมีเปล่ามีเปล่าไม่เคยเก็บอีกไอชิบหายอันนี้ขวานนี่ไม่ใช่นะ ขวานเดี๋ยวค่อยไปเอาต่อไปก็เป็นหมวกเคไนท์เคไนท์เคไนท์ แต่เคไนท์ผมไม่เปลี่ยนแล้วผมใช้โมโตดีกว่าเคไนท์โมโตมันเท่กว่านะครับ พกชื่อว่าอะไรเจลิโก้มีป่ะพกเจลิโก้ กูเคยเก็บของพันนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย สักพักมีนะฮาเลยนะ ไม่มีจริงทุกคนเจลิโก้ไม่มีนะผมไม่เคยเก็บต่อไปก็จะเป็น KT มาละเนียวกัน เนียวกันนะฮะเนียวกันก็คือปืนเหนียวอ่ะปืนเหนียวอ่ะปืนตะปู ตะปู UZI ปืนตะปูแล้วก็ UZI แล้วก็ PKM ครบละปืนตะปู UZI แล้วก็ PKM อยู่ไหนอะ หาก่อนปืนตะปู UZI แล้วก็ PKM มาเฉิดความสวยงามแบบนี้เพื่อน นะ ไหนอะ PKM ปืนตะปูไม่น่าจะเคยเก็บ ส่วน UZI ก็ไม่น่าจะเคยเก็บแต่2อันนั้นมันเจอในโหมดโดดร่มอยู่นะฮะเจออยู่นะทุกคน โอเคทุกคนมากดใช้เลยอันไหนไม่เคยกดใช้อันนี้ไอไม เซตให้ดูเลยเซตจ่อเลยเอา แล้วมีลายสวยแต่ผมว่าอันนี้ผมไม่ค่อยถูกใจอันไหนเลยมันคือแบบตรงนี้มันสวยแต่พอถือจริงไม่ค่อยสวยแต่อันนี้ผมว่า ถือจริงสวยมันเป็นลายไม้สีสดๆแล้วแบบมีเงาๆแบบเป็นหย่อมๆใช้ได้นะครับ ใช้ ไปแล้ว แม่ง ใช้ไปแล้วโทษทีความจำไม่ค่อยดีครับ เจลิโก้อันนี้ไปหาในโดดร่ม KT ซอง KT นี่ไงแล้วมาไง แล้วมาเลยแทนหัวใจเลยเอานี่ ซีนี้มันถือยังไงก็สวยทุกคนตอนนี้แล้วมันแบบเป็นความใหม่ไงไปแอคได้ด้วยเป็นของใหม่ สัตว์ ต่อไปก็เป็นนะ เดียวกัน ใช้ไปแล้วนี้ PKM UZI KT โอเคน่าจะใช้ครบทุกกระบอกทุกหย่อมแล้วนะครับทุกคนโอเคกระบอกสุดท้ายของเราก็เป็นกระบอกนี้นะครับเซต skin ไม่เคยมี skin มาก่อนนะโอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้สวยจัด ปลดล็อกหลายๆ skin ที่ผมไม่เคยมีมาก่อนแบบปลดล็อกเยอะมากๆทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามใครกดไลค์กดติดตามผมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากวันนี้คือหัวไม่ค่อยร้อนเป็นพิเศษเพราะว่าได้ heavy แล้วคือคนดูก็ใครดูผมมาเนี่ยตลอดกี่ปีที่ทำคลิปดูซีมา ผมเนี่ยไม่เคยเปิดได้ heavy มาก่อนแบบ skin ดีๆที่ไม่ใช่ skin ฟรีไม่เคยได้มาก่อนนี่คือครั้งแรกให้ผมดีใจหน่อยนะทุกคนนะครับโอเคทุกคนไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับใครอยากได้ skin นี้ก็ไปหาซื้อได้ทุกคนมันมีเสียเริ่มไม่ขึ้น จัดให้มันเรียบร้อยก่อนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจบบอกเลยว่าคลิปนี้ผมไม่เกลือทุกคน heavy แตกละทุกคนไปละขอบคุณครับ